อ่ะคลิปนี้เรามาดูการ เขาเรียกว่าขยับส้นอืมพวกไซส์รองเท้าสตั๊ดนะตัวนี้เป็นรุ่นเก่า น่าจะเป็นรุ่น ผมมารุ่นเก่าเลยแหละตัวนี้ ซึ่งมันเป็นเบอร์สี่สิบสี่นะ แล้วก็มาลดไซส์ให้เหลือเบอร์สี่สิบเอ็ด <coughs> เห็นไหม ทีนี้วิธีการลดไซส์สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องลดเต้นี่ก่อน ลดเต้ แล้วก็ไล่ลด pattern แต่ต้องมีหุ่นนะต้องมีหุ่นรองเท้านะ เบอร์สิบเอ็ด แล้วเอาเพื่อความเป๊ะก็วัดเท้า มาด้วย แล้วเราจะได้ ไม่พลาด นะ นี่คือเทคนิคของการ ลดไซส์รองเท้าสตั๊ด เดี๋ยวเราชมว่าคู่นี้จะออกมา หล่อขนาดไหน เราตัดตัวเต้นี่เสร็จแล้วเอายึดตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ ดึงตัวนี้ เข้าไป ตัวดึงหนังหน้านี่ก็ต้องสำคัญนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องดึงให้สุด เนี่ยรองเท้าที่มันมีคุณภาพนะหนังขนาดนานมากแล้วยังแข็งแรง พวกนี้ผ่าน เดี๋ยวคู่นี้จะทำให้ หล่อ คลาสสิก นี่คือ เดี๋ยวเราพอเราไล่ไซส์ ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาดึงแล้วก็เข้าพื้นเข้าอะไรใหม่นี่คือการดึงรอง อ่าลดไซส์รองเท้าสตั๊ดเห็นไหม เทคนิคนี้ก็เทคนิคเดียวกับการ ดึงหนังหน้ารองเท้าทั่วไปนี่แหละ ครีมดึงตัวเนี้ยมันมีค้อนพร้อมในตัวแต่ต้องหัดใช้ให้ชำนาญ ถ้านั่งในการทำรองเท้านี่ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญนะ นี่รองเท้าที่เรา มาลดไซส์ จากเบอร์สี่สิบสี่ให้เหลือเบอร์สี่สิบเอ็ด ซึ่ง หนังก็ยังมีอยู่ แล้วหนึ่งเราต้องดูว่าหนัง ก่อนจะลดต้องดูว่าหนังยังมีคุณภาพเปล่าถ้าหนังไม่มีคุณภาพ ดึงไม่ได้นะเพราะว่าถ้าหนังไม่มีคุณภาพจริงพอเราดึงหนังหน้าเราต้องดึงให้ตึงใช่ไหม แล้วมันจะขาดแต่ถ้า คุณภาพยังดีอย่างเนี้ยหนังยังดีเราดูแล้วเรา เห็นว่าหนังยังมีคุณภาพเราก็สามารถ ลดได้ เราดึงดึงดึงแล้วไม่ขาด นั่นแหละบอกเสมอว่าต้อง ดูงานให้ขาด แม้เพราะเวลาดึงมันมันต้องดึงให้หนังตึงอ่ะ ถ้าหนังไม่ดีจริงอ่ะ หนังหมด หนังไม่มีคุณภาพขาดแน่นอน นะ หนังที่เราซื้อจากโรงงานก็มีบางก็เคยซื้อมาแล้วก็ ดึงและขาดก็มี เพราะหนัง หมดอายุ นะ ถ้านั่ง เป็นองค์ประกอบสำคัญ ครีมที่ดึงหนังหน้าเห็นไหมเขาจะมีค้อน พร้อม เดี๋ยวลงสีลงสปาก็สวยแล้ว อ่ะสตาร์ทที่เรา ตอนนี้ ลดไซส์เรียบร้อยแล้ว เป็น สี่สิบเอ็ด จากสี่สิบสี่เป็นสี่สิบเอ็ดแล้วนะ แล้วก็ เริ่มจะลงสีเบื้องต้นก่อน เห็นไหมจากรองเท้า ที่คุณคิดว่าจะทิ้งแล้ว แล้วเจอช่างที่ดีอ่ะ มันก็ยังกลับไปใช้งานได้อีกแล้วก็ คงทนด้วย นี่เก็บงาน ชิ้นแรก รอบแรก ใกล้หล่อแล้ว เดี๋ยวก็ใส่พื้น นี่เก็บงานรอบแรกนะ รองเท้าถ้าหนังดี ช่างมีคุณภาพ และรองเท้าก็ดี ไม่ต้องกลัวหรอก คุณไม่ต้องไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ แต่ ต้องเป็นคนที่รักในการทำรองเท้านะ บอกเสมอว่าทำรองเท้า อย่าทำเพื่อเงิน แต่จงทำเพราะมีความสุข อย่างบางบางมีความสุข ที่รองเท้ามาแต่ละคู่ มันสภาพน่าสงสารเนี่ย แต่พอมันกลับไปแล้วเราได้ชุบชีวิตเขาขึ้นอ่ะ ทำรู้สึกว่าเรามีความสุข ทำเหมือนว่ารองเท้าคู่นั้น สวยขึ้นดีขึ้นแล้วรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีก เนี่ยคือโจทย์ ของบาง ที่บางชอบ เพราะถ้าเราทำกับสิ่งที่เรารัก เราอยากดูผลของมัน อย่างบางทำรองเท้าแต่ละคู่บางจะดูผลของมันว่า มัน จบแล้วมันจะออกมายังไง รอลุ้นก็จะ มีจิตใจจดจ่อที่จะ ทำให้สำเร็จแล้วอยากดู ผลตอบรับ หรือว่า สิ่งที่เราทำอ่ะ มันจะออกมาแล้วน่าใส่ไหม เห็นไหม กับตัวนี้ต่างกันไหม นะความแตกต่างกัน แต่ตัวนี้ดีอย่างคือหนังเขาโอเคมากตัวนี้น่าจะเป็น puma รุ่นเก่ามากอะ แต่หนังยังโอเคอยู่ นะเดี๋ยวเราก็ต้อง ทำความสะอาดพวกนี้ก่อน ทำความสะอาดเห็นไหม เริ่มเห็นความแตกต่างกันแล้ว ช่างมันไม่จำเป็นหรอกว่า จะเป็นช่างเก่งขนาดไหน หรือมีผลงานยอดเยี่ยมขนาดไหน แต่สิ่งที่สำคัญในการทำรองเท้า ต้องทำด้วยหัวใจ คือรัก มีความสุขอะ มีความสุขที่จะทำอะ เนี่ย ลดไซส์เสร็จเรียบร้อย โอเคนะ ตามต่อไป ตอนนี้รองเท้าที่มาลดไซส์ ก็ได้เดินมาถึงครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เป็น สี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว และคุณภาพหนังโอเค ตอนนี้เริ่มจะมีความแตกต่าง และเดี๋ยวเริ่มจะหล่อ นะ งานของบังทุกชิ้นทำงานจริง วิดีโอหรือภาพที่ออกไปในโซเชียล ไม่ตกไม่แต่ง เอาแบบเรียลลิตี้ของจริงทำงานจริงนะ โอเคนะครับ